สวัสดีครับพี่น้อง งานเข้าแล้วครับมื้อนี้ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าซักแต่บ่ปั่นครับ สงสัยต้องได้รื้อ สงสัยว่าตัวเฟืองปั่นสิมีปัญหาครับพี่น้อง ต้องรื้อกันอีกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่แหละครับ ตัวเจ้าปัญหาเธอนี่ ต้องจัดการตัวนี้ครับ ออกแล้วครับพี่น้อง ตัวเจ้าปัญหา ต้องเป็นตัวนี้แหละครับ ก็ตัวนี้แหละครับพี่น้องที่เฮ็ดให้เครื่องปั่นผ้าปั่นบ่ได้ ส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นในเฟืองตัวข้างในนี่ครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่แหละคือตัวเจ้าปัญหาเทื่อนี่ สปริงครับ สปริงเฟืองปั่น แก้กันต่อครับพี่น้อง